สวัสดีครับพบกับครูออมอีกแล้วนะครับ วันนี้ยังอยู่ใน illustrator นะครับ ก่อนจะดูคลิปนี้นะครับแนะนำให้ดูคลิปที่พูดเรื่องการใช้ Simplify ก่อนนะครับ Simplify กับเส้นบัตรในการช่วยวาดรูปนะก็คือน้องเสือนี่แหละ ทีนี้ไปเจอวิธีวิธีหนึ่งที่มันน่าจะเร็วขึ้นอีก จะเป็นคลิปที่ผนวกกับการใช้ Vector Layer นะ ก็คือวิธีการต่อไปนี้เราจะใช้ Clipstudio เนี่ยมาช่วยในการ draft นะครับ ซึ่งจะเอาการจะเอาไอ้ vector เนี่ยที่เราการ trace ตัวละครไปใช้ใน illustrator เอาไปใช้ยังไงมาดูกันดีกว่า อย่างก่อนอื่นเนี่ยครูออมก็สร้าง เอ สี่ มา หรือสร้างแล้วเท่าไหร่ก็ได้ไม่ค่อยมีไม่ได้ค่อยมีความหมายเท่าไหร่นะครับ แล้วครูออมก็เอาตัวเนี่ยน้องเสือเนี่ยนะครับน้องอ่าเอามาทำเป็นตัวไว้สำหรับ trace นะครับ จะบอกว่าวิธีนี้ใช้ได้เฉพาะเส้น vector layer เท่านั้น แล้วเราก็ทำการสร้าง vector layer ขึ้นมาอันนึงครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้ G-Pen ง่ายๆนี่แหละในการ draft เลยนะครับ เราจะ draft น้องเสือ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปใช้ในโปรแกรม illustrator อีกทีหนึ่งนะครับ โดยการ draft อาจจะมีการ break down ด้วยก็คือหมายถึงว่าเราอาจจะวาดเนี่ยวาดไปเลยในบางส่วนนะครับ สังเกตว่าครูออมจะเขาเรียกอะไรว่าไม่ได้แบบวาดแบบเป๊ะๆนะครับ จะอาศัยการ break down คือการวาดแบบทะลุทะลุกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ใน illustrator นะครับ ถ้าเราวาดเส้นเส้นที่แบบมันหักกันมากเกินไปอ่ะหมายถึงไม่ได้ต่อกันมากเกินไป บางทีอาจจะยาก งานงานจะไปตกที่ illustrator เยอะนะครับ แล้วก็เอาเอาแบบให้มันไม่ไม่เยอะเกินไปนะครับ ไม่ได้เยอะมากจนเกิน โอเคถ้าแค่นี้พอทำแค่นี้นะ ดูดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ได้เส้นอย่างนี้มาแล้ว เวลาที่เราจะ Export นะครับ ให้เราเลือก layer layer เนี้ยอย่างเช่นครูออมใช้ layer สามนะครับ ให้เรากด layer นั้นนะ ถ้าไปกด layer อื่นมันจะ Export ไม่ได้ เนี่ย Export vector ไม่ได้เห็นไหมครับ ให้เราเลือกเป็น layer ที่เราทำงานเท่านั้นนะครับ เนี่ยเราสามารถ Export layer ได้นะครับ กดหนึ่งไปนะครับ อ่าอาจจะตั้งชื่อ save ไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะเป็น เอส วี จี นะครับ มันจะไม่ได้เป็นไฟล์ illustrator นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยเข้าไปนะครับ เข้าไปใน illustrator นะครับ illustrator ก็ทำการ Open ขึ้นมาเลย นี่มันจะได้แบบนี้ สิ่งแรกที่ที่คนช็อก อ้าว น้ำหนักเส้นไปไหนหมด เพราะว่าเวลาที่ เอส วี จี ตัวนี้มันไปอยู่ใน illustrator นะครับ น้ำหนักเส้นจะหายหมดเลย ละลายหายหมดเลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่คิดว่าจะตัดเส้นสวยๆในโปรแกรม Clipstudio แล้วก็เอามา illustrator แล้วมันจะกลายเป็นกลายเป็นเส้นที่สวยงามนะครับ ตอนนี้ยังทำไม่ได้อ่าแต่อย่างนี้ก็ยังพอใช้ได้สำหรับครูออมนะสำหรับครูออมคือใช้ได้ เพราะต่อไปเนี้ยเราจะอาจจะ Copy ไปนะครับ Copy ไปที่อันนี้นะครับนะครับเราก็ย่อลงนะครับ ทีเนี้ยเราก็พอมันมาเนี่ยมันจะเป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับ อันดับแรกที่เราจะทำนะแนะนำเลยนะ แนะนำเลยก็คือลากแถบอย่างนี้นะครับที่ ungroup แหละต้อง ungroup ถูกแล้วคลิกขวาเลือก ungroup นะครับเนี่ย ungroup นะครับ ungroup ก่อนหรือจะกดกดกด Control Shift G ก็ได้นะครับ จากนี้เราก็ลากแถบอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ simplify มันนะครับ simplify อยู่ในนี้นะครับปึ๊บ object นะครับ แล้วก็ path นะครับ แล้วก็ simplify นะครับ ที่เราต้อง simplify เพราะจุดมันมาเยอะมากครับ จุดมหาศาลเลยนะ เดี๋ยวโชว์จุดก่อน เนี่ยจุดบาร์เลยเห็นไหมครับ คืออย่างเงี้ยคนทำ illustrator ออกจากจากเลยนะนะครับเราก็ลดมาเยอะๆเลยนะครับ ไหนดูเส้นนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ เอาส่วนขาวนะอ่าสังเกตว่าเส้นมันก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วตรงนั้นก็จะทำการลด stroke มันลงนะครับ stroke มันใหญ่เกินนะฮะใหญ่เกินมากนะครับ เอาเป็นหนึ่งพอเนี่ยหนึ่งเลือกเป็น หนึ่งนี่นะครับเนี่ยเราก็จะได้เส้นมาแล้ว พอได้เส้นมาแล้วเราก็ใช้ illustrator เนี่ยแหละในการเอามาจัดการนะครับ จัดการกับงานต่อนะครับ เช่นทำหัวเนี่ยหัวหัวน้องเนี่ยนะครับ แยกจมูกแยกอะไรก่อนนะครับ แยกจมูกแยกอะไรให้เรียบร้อยก่อน อย่างเช่นไอคิ้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำการใช้อะไรช่วยนะครับเนี่ยการ Ctrl J นะทำการเชื่อมจุดปุ๊บแล้วก็เอาเส้นพวกนี้มาใช้นะครับ อย่างเช่นไอเส้นนี้นะครับมันก็เส้นเดียวอันนี้นะเส้นเดียวกันนะครับ อย่างไอเส้นไอเส้นเสือเนี่ยครับที่ที่ลากไว้เนี่ยก็ง่ายหน่อยนะครับแล้วก็เลือกสีนะครับ ก็สลับเนี่ยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยง่ายเลย ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานั่งทำหลายๆรอบนะครับเนี่ยคลิกไปคลิกไปคลิกไปนะครับ แล้วก็ นี่นะครับเขาค่อยทำไปเรื่อยนะฮะแล้วมาเชื่อมจุดกันอะไรกันเนี่ยครับทำเอาขาเนี่ยอย่างขาเนี่ยเราก็อาจจะอันนี้อาจจะไม่เอาครับ เพราะว่าใช้ขาข้างนี้ได้นะครับ เนี่ยเราก็เอาขาข้างนี้มาเชื่อมกันนะครับ ในจุดนี้นะครับ เอามาใช้ นี่เชื่อมกันนะครับ เหลืองนะครับ ก็ใส่สีเหลืองไปอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ใส่สีเหลืองไปนะเป็น stroke แล้วนะครับ ใส่สีเหลืองไป อันนี้ยังไม่ breakdown มาดีๆ ก็ไม่เป็นไร เราก็ใช้ตัว pen tool เนี่ยเสริมเข้าไปแบบนี้นะครับ เสริมเข้าไป อย่างตัวนี้เนี่ยไอตัวที่เป็นเป็นขาเนี่ยครับ ก็ไปนะครับ ใส่สีไป stroke ออก เห็นไหมก็เราได้ขามาแล้ว เราสามารถเอาไอ้นี้เข้าไปใน Draw Inside นะครับ ได้ละขาข้างหนึ่งนะครับ สังเกตว่ายังไงก็เร็วกว่า แล้วก็เร็วกว่าใช้บัตรในโปรแกรมนี้ทำด้วย เร็วกว่า แต่ว่ามันก็จะมี มันก็จะต้องทำใช้โปรแกรม Clipstudio คล่อง จะบอกว่าเงื่อนไขเนี้ยนะครับในการใช้ Clipstudio ช่วยในการในการทำงานใน illustrator เนี่ยคุณต้องใช้ Clipstudio ค่อนข้างคล่องนะใช้ Vector Layer เป็นเป็นแบบคล่องเลยนะ ถึงจะเร็วกว่านะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ไม่เป็นเลยใช้ไอ้โปรแกรม Clipstudio ไม่เป็น Vector Layer ไม่ค่อยได้ใช้มามาเรามาวาดในนี้ดีกว่าครับวาดในนี้แทนเช่นตัวใช้ตัว B เนี่ยใช้วาดในนี้น่าจะเร็วกว่า เพราะว่าทำไมทำไมถึงถึงถึงใช้ Clipstudio วาด Clipstudio มันมีเครื่องมือในการแบบ vector ในการเขียนอะที่ที่มันดีกว่าโปรแกรมนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับในการใช้ Clipstudio นะครับใช้ใช้ Clipstudio คู่กับตัวโปรแกรม illustrator ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครเห็นว่าเออใช้ได้ ใครมองว่าเอ้ยช้าลงก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ครูออมก็บอกว่าเร็วขึ้นเร็วขึ้นเยอะด้วยนะครับเร็วกว่านั่งวาดในนี้นะเพราะพอทดสอบมาแล้วนะครับอ่าถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์น่าช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับ ถ้าใครอยากจะเรียนแบบจัดเต็มก็สามารถเข้ามาเรียนครูออมในเพจครูออมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ